สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง นุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ เน้นด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางค่ะ และขอให้ระวังลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้เน้นฝั่งด้านตะวันออก สำหรับภาคอีสานและภาคตะวันออกฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ตอนนี้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ กับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลางด้านตะวันตกค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ทางภาคเหนือนะคะ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และตากค่ะ และภาคตะและภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และเพิ่มความระมัดระวังค่ะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจเกิดอันตรายค่ะ จากลมกระโชกแรงได้ สำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นค่ะจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่ง ภาคใต้นะคะก็มีฝนลดลงค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย